นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ วันนี้อาตมาจะได้มา เล่านิทานเกี่ยวกับความสมัครสมานสามัคคี ร่วมมือเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน เขามีส่วนเลวบ้างช่างตัวเขา จงเลือกเอาส่วนที่ดีเขามีอยู่ เป็นประโยชน์โลกบ้างอย่างน่าดู ส่วนที่ชั่วอย่าไปรู้ของเขาเลย จะหาคนมีดีโดยส่วนเดียว อย่ามัวเที่ยวค้นหาสหายเอ๋ย เหมือนเที่ยวหาหนวดเต่าตายเปล่าเอ๋ย ฝึกให้เคยมองแต่ดี มีคุณจริง ขออนุโมทนา <coughs> บทกลจากท่านพุทธทาสภิกขุมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับ ณโอกาสนี้ กับผมจะได้มาบรรยายหัวข้อกระทู้เรื่องความสมัครสมานสามัคคี อันความสามัคคีนั้น หากเกิดขึ้นที่ไหนที่แห่งนั้น ย่อมมีแต่ความสุขความร่มเย็นเป็นแน่แท้ โดยเฉพาะในกลุ่มมนุษย์อย่างเราๆทั้งหลาย ซึ่งเชื่อกันว่าเป็นสัตว์ที่ประเสริฐที่สุด มีสติสัมปชัญญะมากกว่าสัตว์ทุกชนิด ที่เกิดมาอาศัยอยู่บนผืนโลกเดียวกันนี้ โดยธรรมชาติแล้ว มนุษย์จะอาศัยอยู่ร่วมกันเป็นหมู่คณะเป็นเผ่าพันธุ์ มนุษย์เป็นสัตว์สังคมจะอยู่ตนเดียวมิได้ เพราะฉะนั้น การที่มนุษย์อยู่มาได้จนถึงทุกวันนี้ได้นั้น ก็อาจจะเป็นเพราะว่าความสมัครสมานสามัคคี ร่วมมือร่วมใจเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน หากว่ามนุษย์เรา ขาดความสมัครสมานสามัคคีกันแล้ว มัวแต่แกล่งแย่งชิงดีห้ำหั่นเชือดเฉือนซึ่งกันและกัน ก็ไม่อาจจะรู้ได้ว่ามนุษย์เรานั้น จะอยู่มาได้จนถึงปัจจุบัน อุปมา ผมจะได้บรรยายต่อไปนี้ เมื่อการละครั้งหนึ่งเมื่อนานมาแล้ว ยังมีฝูงนกกระจาบใหญ่ฝูงใหญ่อยู่ฝูงหนึ่ง ออกบินเที่ยวหากินไปทั่วแคว้นพนาไพศาล จนกระทั่งวันหนึ่ง ฝูงนกกระจาบฝูงใหญ่ฝูงนี้ ก็ได้บินมาพบเข้ากับแปลงนาข้าวอันเมล็ดข้าวจนอิ่มหนำสำราญทุกตัว แล้วก็บินจากไป อยู่แถวชายป่าใกล้ๆที่แปลงนาแห่งนั้น พอรุ่งเช้าสายมา นกกระจาบฝูงใหญ่ฝูงนี้ ก็จะบินลงมากินเมล็ดข้าวที่แปลงเมล็ดข้าวของมานพน้อยผู้นี้อยู่เป็นประจำทุกวัน จนอยู่มาวันหนึ่ง มานพน้อยผู้นี้ ได้สังเกตเห็นว่า เมล็ดข้าวได้หายไปจากรวงรังมากมายเหลือเกิน ครั้นว่าจะล่วงลงลงบนพื้นดินก็ไม่เห็นมีเลยสักเมล็ด จึงทำให้เกิดความฉงนสงสัยในจิตใจของมานพน้อยผู้นี้เป็นยิ่งนัก พอรุ่งเช้าสายมาอีกวันหนึ่ง มานพน้อยผู้นี้ จึงได้แอบดูอยู่ที่แปลงนาของตนเองนั้น พอสายมา จึงได้เห็นฝูงนกกระจาบฝูงใหญ่ ได้บินลงมาจิกกินเมล็ดข้าวในแปลงนาของมานพน้อยผู้นั้น อย่างอิ่มหนำสำราญแล้วก็บินจากไป จึงทำให้มานพน้อยผู้นั้น โกรธเคืองเป็นยิ่งนัก มานพน้อยผู้นั้น จึงหากลอุบายเพื่อที่จะจับพวกฝูงนกกระจาบฝูงใหญ่ฝูงนี้ พอรุ่งเช้าสายมาอีกวันหนึ่ง มานพน้อยผู้นั้น จึงได้นำเอาตะข่ายไปทำกับดักวางไว้ พอถึงเวลาพวกนกกระจาบฝูงใหญ่ฝูงนี้บินลงมา เพื่อที่จะจิกกินข้าวในแปลงนาของมานพน้อยผู้นั้น เหมือนเช่นดังทุกวัน แต่วันนี้ยังไม่ทันที่จะได้จิกกินเมล็ดข้าวสักหนึ่งเมล็ด ตาข่ายที่มานพน้อยได้วางดักไว้ ก็ได้ครอบเอาฝูงนกกระจาบฝูงใหญ่ฝูงนั้นไว้ทั้งฝูง นกกระจาบทั้งฝูงก็ตกใจทำอะไรไม่ถูก ส่งเสียงเอะอะโวยวายเต้นไปเต้นมาไม่รู้จะทำอย่างไรดี จนมีนกกระจาบตัวหนึ่ง ได้ส่งเสียงร้องออกมา บอกว่าให้นกกระจาบทุกตัวใจเย็นๆ จงตั้งสติ จงร่วมแรงร่วมใจสมัครสมานสามัคคีกัน ช่วยกันบินขึ้นให้เป็นจังหวะให้พร้อมเพรียงกัน เพื่อที่จะได้ช่วยกัน บินยกเอาตะข่ายผืนนี้ลอยขึ้นบนท้องฟ้า พอนกกระจาบฝูงใหญ่ฝูงนี้ได้ยินดังนั้น ทุกตัวก็พร้อมเพรียงกัน บินขึ้นให้เป็นจังหวะ จนสามารถยกตะข่ายที่มานพน้อยได้วางกลไว้ ลอยขึ้นบนฟ้า แล้วจึงพากันบินไปที่ยอดต้นไม้ใหญ่ ที่แถวชายป่าใกล้ๆที่แปลงนาแห่งนั้น พอบินมาถึงยอดไม้ใหญ่ ฝูงนกกระจาบฝูงใหญ่ฝูงนั้น ก็นำเอาตาข่ายผืนนั้นครอบไว้ที่ยอดต้นไม้ใหญ่ นกกระจาบฝูงใหญ่ฝูงนั้น จึงลอดออกจากพื้นตาข่ายผืนนั้นมาได้ แล้วฝูงนกกระจาบฝูงใหญ่ฝูงนั้น ก็บินกลับมา จิกกินเมล็ดข้าวในแปลงนาของมานพน้อยผู้นั้นอย่างอิ่มหนำสำราญแล้วก็บินกลับไป อาศัยพักผ่อนที่ร่มไม้ชายป่า ทันใดนั้นก็มีนกกระจาบตัวหนึ่ง ได้พูดออกมาว่า ตัวเขานั้นสำคัญที่สุด หากไม่มีตัวเขา นกกระจาบทั้งฝูงนี้ต้องข้าวที่แปลงนาของมานพน้อยผู้นั้นเหมือนทุกวัน โดยที่แต่ละตัวก็ไม่ค่อยสนใจกัน พอบินลงมายังไม่ทันได้จิกกินเมล็ดข้าวเมล็ด ก็ถูกตาข่ายของมานพน้อยผู้นั้นครอบจับไว้ เหมือนเดิม แต่ครั้งนี้นกกระจาบฝูงใหญ่ฝูงนั้น ต่างเกี่ยงงอนกัน ไม่ยอมที่จะร่วมแรงร่วมามัคคีเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน จนสุดท้ายเมื่อมานพน้อยมาถึง ฝูงนกกระจาบฝูงใหญ่ฝูงนั้น จึงถูกมานพน้อยผู้นั้น จับไปลงทัณฑ์หมดทุกตัว อุปไมยก็เหมือนดังมนุษย์เรา ที่อาศัยอยู่ร่วมกันเป็นหมู่คณะ ถ้าหากขาดความสมัครสมานสามัคคีกัน ก็จะเปรียบเหมือนนกกระจาบฝูงใหญ่ฝูงนี้เอ่ย เอวังก็มีละประการฉะนี้ ก็ <coughs> อุปมาอุปไมยก็เหมือนกับฝูงนกกระจาบนะครับผม การอยู่ร่วมกันเป็นหมู่คณะในสังคมเราเราต้องมีความร่วมไม้ร่วมมือกัน บางสิ่งบางอย่างอาจจะไม่ถูกใจเรา บางสิ่งบางอย่างเราก็ต้องรับฟังเหตุผลของผู้อื่นบ้าง แม้แต่ตัวเราเองบางครั้งการกระทำของตัวเราก็ยังไม่ถูกใจตัวเราเลย แล้วเราจะไปนับประสาอะไรกับการกระทำของผู้อื่น หากตัวของคนเรานี้ตัวของเราเองนี้ มีการยับยั้งชั่งใจได้มีเหตุผล เราก็จะอยู่ร่วมกัน ในสังคม ได้เป็นอย่างดี ทุกคน มีทั้งสิ่งที่ดีและไม่ดี ติดตัวมาทุกคนให้เลือกเอาแต่สิ่งที่ดีๆเหมือนกรที่ท่านพุทธทาสได้เขียนไว้ สุดท้ายนี้ ก็ขอเจริญพรกับทุกๆท่านที่ได้สดับรับฟังด้วยนะครับเอวังก็มีรับประการฉะนี้